อ่ะเด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า เด็กๆจู เด็กๆจี ขนมจีบ ซาลาเปาหู ข้าวต้มมัด ตัวตรง นะคะเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคะ ชุมอะไร ชุมชนของเราใช่ไหมนะคะชุมชนของเราในชุมชนของเรามีอะไรบ้างสถานที่อะไรบ้าง
มีตำรวจมีนะมี แม่บ้าน
มีพยาบาลมีใครอีก
ก็มีตำรวจก็มีแล้วก็
มีตลาดมีอะไรอีกลูก
บ้า
มีวัดมีบ้านมี
น
เนี่ยที่เราเรียนอยู่เขาเรียกว่าอะไรคะ
โรงเรียน
โรงเรียนนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูจะพามาเล่นเกมเพราะเมื่อวานนี้เราเรียนกันไปหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพามาเล่นเกมนะคะดูซิว่าเกมอะไร นี่
เกมดับเพลิง
ไม่ใช่เกมดับเพลิงนี่เป็นเกมจับคู่ภาพกับเงาแล้วก็จับคู่นะคะโดยการ ให้เด็กใช้ไม้หนีบในการหนีบนะคะว่านักดับเพลิงเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์อะไรนะคะเขาใช้ไม้ร้องเพลงไหม
ไม่
ไม่ใช่เขาใช้กระดานสอนหนังสือไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่เขาใช้ถังดับเพลิงไหมคะ
ใช่
ใช่แบบนี้นะคะแต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมคุณครูก็มีกฎกติกามาให้เด็กๆด้วยข้อที่หนึ่ง เวลาเรียนนั่งให้อะไรคะ
เรียบร้อย
นั่งให้เรียบร้อยสองถ้ายังไม่ถึงคิวตัวเองเด็กๆมาชะโงกหน้ามายืนดูได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วข้อที่สามให้ตั้งใจนะคะเพราะว่าเด็กๆจะได้เล่นทุกคนเลยแต่ถ้าใครที่ทำตามกฎกติกาไม่ได้คุณครูก็จะไม่ให้เล่นโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
รับทราบไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะสอนเด็กๆก่อนหนึ่งครั้งพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้เด็กๆมาเล่นทีละคนโดยคุณครูเรียกชื่อนะคะอ่ะ
ไปสะพานมา ไปสะพานมา
อันนี้บอกไปแล้วก็คือ
ทั้งดับเพลิง
นักดับเพลิงก็ต้องคู่กับ ถังดับเพลิงแบบนี้นะคะครูจะวางไว้ก่อน ต่อมา อันนี้ใครคะ
ทหาร
ทหารต้องคู่กับอะไรคะ
รถทหาร
ต้องคู่กับ
รถทหาร
รถทหารแบบนี้ใช่ไหม ต่อมาอันนี้คือใครนะทำกับข้าวให้เรา
คน ป้าตี
พ่อครัวแม่ครัวใช่ไหมคะอยู่กับไฟแดงหรือเปล่า
ไม่ใช่
อยู่กับอะไรคะ
ฮะ
กระทะ แบบนี้ อันนี้ใครเอ่ย
นี่ไงโอเค
ใครถือไม้ร้องเพลงเขาเรียกเราเรียกเขาว่าชื่ออะไรคะ เป็นนักอะไร
อยากร้องเพลง
นักร้องเพลงก็ต้องคู่กับอะไรคะ
ร้องเพลง
กับไม้ร้องเพลง ต่อมาเด็กๆรู้จักหรือเปล่าคนนี้คือใคร
ดูที่สภา
คนนี้คือเขาเรียกว่าวิศวกรพูดตามครูเครือวิศวกร วิศวกรนะคะเขาจะ เป็นคนสร้างบ้านสร้างถนนนะคะต้องคู่กับอิฐกับปูนแบบนี้ ดูนะคุณครูทำให้ดูหนึ่งครั้งแล้วเด็กจะต้องทำเองนะคะต่อมาอันนี้คือใครคะ เก่งมากพูดดังๆน้องแฟรงค์อะไรนะครับ บุรุษอะไรนะ บุรุษไปรษณีย์เมื่อกี้น้องแฟรงค์พูดถูกแล้วเขาคู่กับอะไรคะ
ที่ใส่ไอ้
เขาคู่กับบาทแบบนี้หรือเปล่า ใช่ไหมคู่กับกระดานใช่ไหมคะไม่ใช่ไปรษณีย์ใช่ไหมใช่ โอเค ต่อมาอันนี้คือใครคะ
คุณครู
คุณครูต้องคู่กับอะไรคะ
บอย
กับอันนี้หรือเปล่าเขียวหรือเปล่า กับกระดานแบบนี้ใช่ไหมคะ เก่งมากอุ้ยอันนี้เด็กรู้แน่เลยอันนี้คืออะไรคะ ตำรวจต้องคู่กับอะไรคะ ไฟอะไรนะ ไฟแดงคอยโบกไฟให้เราใช่ไหมคะคอยโบกรถให้เราใช่ไหมอันนี้เด็กรู้จักหรือเปล่าเขาคือใครคะ คือทนายความนะคะเขาจะเป็นคนคอยให้ช่วยเหลือเราเวลามี เหตุเกิดขึ้นก็คือ มีการแจ้งความกันเกิดขึ้นว่าจะเป็นใครถูกหรือใครผิดใช่ไหมคนนี้ทนายความเนี่ยจะเป็นคนที่บอกเราได้หรือช่วยเราได้ว่าเราถูกหรือเราผิดคอยช่วยเหลือเราเข้าใจไหมคะซึ่งเขาจะต้องคู่กับตาชั่งสีทองแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะไอวี่นั่งให้เรียบร้อยค่ะต่อมาอันนี้คือใครนะ แม่บ้านต้องคู่กับอะไรคะ เข็มฉีดยาหรือเปล่า ถังดับเพลิงหรือเปล่าคะไม่ใช่ต้องคู่กับอะไร ที่กวาดอันนี้คือ เด็กๆรู้ไหมคืออะไร ไม้ปัดขนไก่ ไก่ต่อมานี่เด็กรู้แน่ๆคือใครคะ คุณหมอต้องคู่กับอะไรเอ่ย
ที่ตรวจ
กับไม้ร้องเพลง
ไม่ใช่
กระทะ อันนี้เหรอ โอเค อันนี้เหรอคะ นางพยาบาลต้องคู่กับอะไรคะ เข็มไม่ฉีดใคร ฉีดยาเด็กๆใช่ไหมคะเก่งมากต่อมาคนสุดท้ายแล้วคือใครคะ พระ นะคะต้องคู่กับอะไร กับถังรถถังหรือเปล่า กับไม้ร้องเพลงหรือเปล่า ไม่ใช่ต้องคู่กับใครคะ อันนี้คืออะไรรู้เปล่าเขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกบาตรพระ นะคะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ดูนั่งให้เรียบร้อยครับนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงต ลงหรือยังคะ
ลงแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆมาเล่นเอง โดยที่ให้จับคู่ภาพกับเงาด้วย แล้วก็จับคู่อุปกรณ์ ด้วย เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้นั้นก็ต้องนั่งอะไรก่อน นั่งสมาธินั่งตัวตรงก่อน นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกคนที่เรียบร้อยมา อ่ะใบตัน ใบตันมาเลยครับ คนนี้ คือใครคะ แปะ แล้วใบตันหนีบ คู่กับอันไหนคะ นี่ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆปรบมือให้ใบตันหน่อยค่ะ คนต่อมา พี่ตูน คนนี้คือใครครับ คนนี้คือใครครับ ดูออกไหม คุณครูคนไหนคะคุณครูหยิบมาเลยแปะ แล้วคุณครูเขาต้องใช้อะไรด้วยอุปกรณ์อะไรคะ น้องเอาหยิบเลยน้องหยิบเลย ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆปรบมือให้พี่ตูนหน่อย คนต่อมา เอมี่ อุ๊ยอันนี้ง่ายมากเลย อันนี้ใครคะ คนนี้คือใคร ดูดีๆดูดีๆ ดูเงาเขา คือใครคะ ตำรวจ ตำรวจคู่กับอะไรคะ
จราจร
ไฟแดงนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ยังไม่เล่นเลยค่ะ
รอก่อนสิคะโอ้ ดูดีๆดูดีๆ ดูเงาดูเงาดูเงา ดูเงาเขาเนี่ยเขาคือใคร แปะ
ฉลาดจัง
ฉลาดจังใช่ไหม แล้วเขาคู่กับอะไรเนี่ยแม่บ้านเนี่ย เขาคู่กับอะไรครับหยิบไม้หนีบมาไม้หนีบมา หยิบ โน ไม้หนีบอยู่ไหนคะ นี่ไม้ปัดป้องไก่อยู่ไหน ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อมา เอาไปครับ นั่งที่เดิมครับก้นติดพื้นอ่างเปามาค่ะ อันนี้คือใครดูเงาอุ้ยรู้เลยเหรอคือใครครับ นักอะไร นักดับเพลิงเขามีอุปกรณ์อะไรด้วย หยิบไม้หนีบมาหนีบเลย จับคู่ให้ถูกต้อง อันไหนครับ ถูกไหมคะเพื่อนๆถูกต้อง ต่อมา ไอวี่มาค่ะ
ไอ้นี่
อันนี้คือใครเนี่ย
อาหาร
ต้องมือให้มันมือตรงๆแล้วทำไงคะ แปะ เขาคู่กับอะไรครับ อันไหนมาเลย ถูกไหมคะถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ น้ำวน อันไหนคะ เขาคือใครคนเนี้ย อันไหนคะหยิบเลย แปะ เขาต้องมีอุปกรณ์อะไรด้วย น้ำอุ่นหยิบมาครับ ทำดีๆทำดี ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆโอ้ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ต่อมา น้ำอุ่นไปนั่งที่เดิมก่อนครับ แฟรงค์มาค่ะ เขาคือใครคนเนี้ย เขาคือใครครับ นักอะไร นักร้อง โอเคเก่งมากแล้วเขาต้องใช้อุปกรณ์อะไรด้วยครับ อันไหน ถูกไหมคะเพื่อนๆถูกปรบมือให้แฟรงค์หน่อย คนสุดท้ายข้าวหอมมาค่ะ คือใครคะ คือใครคะ คือ คุณหมอ ร้านนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เปลี่ยนอันไหนคะ คุณหมอต้องคู่กับอะไรคะ มาค่ะ ถูกไหมคะเพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อุ้ยยังเหลืออยู่เลยเด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยได้ไหมคะ คนนี้คือใครเอ่ยนั่งลงค่ะไม่ต้องลุกขึ้นมาซิดาวนั่งลงนางตัวตรงตรงนางตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้ว
คนนี้คือใครคะ
ที่พยาบาล
พยาบาลอันนี้ใช่ไหม แล้วต้องคู่กับอะไรคะ
เข็ม
เข็ม แบบนี้ ต่อมาอันนี้คือใครคะ พระ ใช่คนนี้ไหม
ไม่ใช่
ใช่คนนี้ไหมคะ
ไม่ใช่
ใช่คนนี้ไหมคะ
ใช่
อุ่น โอ้หันหน้ามาค่ะแล้วต้องคู่กับอะไรคะ รถถังหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
บาดพระใช่ไหมคะใช่โอเค
ใช่
แล้วอันนี้ล่ะคะ
ว่า
วิศวะ ก่อสร้างก็คือวิศวกรต้องคู่กับอะไรคะ คู่กับอะไรคะ เก่งมากคนสุดท้ายคือ ทนายความ ทนายความ โอเคถูกต้องหรือยังคะ ปรบมือตัวเองหน่อยแค่เดียวเอง
นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ ไปตั้นมาครับหยิบหนึ่งตัวที่หนูชอบ หนูชอบคนไหนหนูหยิบไปเลยค่ะ แล้วหนูไปนั่งที่พี่ตูนมาค่ะ ครับไปครับพี่อูมาพี่อู หยิบไปหนึ่งคนค่ะ ไปนั่งที่ไอวี่มาค่ะ ไปเอมี่มาค่ะ นั่งให้เรียบร้อยนะคะ อังเปามาค่ะ แฟงมาค่ะแฟง ข้าวหอมมาค่ะ น้ำอุ่นมาค่ะ